ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาดูอาการพ่อใหญ่กันนะครับ ลุกไม่ขึ้นจากเมื่อคืนเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน รู้สึกว่าสิบนาฬิกานะครับ สิบนาฬิกาที่พ่อใหญ่ลุกไม่ขึ้น วันนี้เรามาให้กำลังใจนะครับ เรามาให้กำลังใจพ่อใหญ่กัน เห็นแล้วน่าสงสารนะครับผม อยากจะลุกแต่ลุกไม่ไหวนะครับ อยากมาลุกลุกไม่ไหว ดูเลยครับ ดูงวง แต่ว่าดูดูครับดู มือจะเป็นแหว่งนะครับ เป็นแหว่ง มือของพ่อใหญ่จะเป็นแหว่งนะครับผม เป็นจริงๆชื่อแสวงนะครับ ชื่อแสวง ชื่อแสวงครับ ช้างเชือกนี้ชื่อแสวง เพราะว่าทำไมถึงรู้จักแสวง เพราะผู้ใหญ่นี่อันอยู่ที่ <coughs> ประวัตินะครับเนาะประวัติโอ้โอ้โอ้พ่อแสวงพ่อแสวง คือ คุณลุงเนาะเมื่อก่อน เจ้าของเขาเป็นเพื่อนกับคุณลุง พี่ชายของคุณยาย แฟนผมนี่แหละครับ คุณยาย <coughs> วรัญญานี่แหละ เมื่อก่อนช้างเชือกนี้นะฮะ ช้างเชือกนี้นี่ ก็คือ ลากไม้นะครับ ลากไม้ เป็นช้างที่ลากไม้ พอดีไม่มีไม้ลากแล้วเจ้าของก็จะขายนะครับ จะขาย จะขายแล้วคราวนี้เจ้าของเป็นเพื่อนกับ คุณลุงแฟนแฟนแฟนคุณเอ่อคุณลุงพี่ชายของคุณยายนะครับ ว่าจะขายให้นะครับจะขายให้ ว่าจะขายให้ เขาบอกเขาไม่เลี้ยงแล้วแต่ก่อนงางายังไม่ใหญ่นะครับยาอย่าง งาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับผมงาที่เขาขายวันปี ปีอ่า ที่รู้จักกับช้างเชือกนี้นะครับ เพราะว่า คุณลุงพี่ของ ใหญ่วรัญญาถ่ายรูปมา เขาขายให้ ขายให้ไม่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 แพงนะครับโอ้หลายปีเลยครับผม ประมาณสามสิบปีนะประมาณสามสิบปีช่วงนั้น สามสิบกว่าๆนะฮะ ก็ อยากได้นะครับอยากได้และพอดีพ่อใหญ่ที่ผมพูดไปว่าเอามาแทนพ่อใหญ่พ่อใหญ่แก่แล้วอายุมากแล้ว <coughs> ก็อยากจะได้เพราะว่า ตระกูลเราเป็นหมอช้างนะครับ <coughs> เป็นหมอช้าง เป็นหมอช้างเลยอยากจะได้ ตัวตายตัวแทนนะครับเนาะพ่อใหญ่ทองคูณก็อายุมาก ก็อยากจะได้เชือกนี้มาเป็น อะไรเป็นตัวแทนนะครับเราเคยมีช้างงาเพราะว่า ตระกูลของเราเป็นหมอช้างก็อยากจะได้มามาอยู่นะครับเนาะ คือ อ่า เราประวัตินิดนึงนะครับประวัตินิดนึงก็คือ <coughs> ตาของผมก็เป็นหมอช้างหมอช้างใหญ่นะครับ หมอช้างระดับ เจ้าคณะจังหวัดประมาณนั้นถ้าเป็นพระนะครับนะเป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะจังหวัดจังหวัดสุรินทร์ประมาณนั้น พอท่านเสียท่านก็ พ่อใหญ่ของคุณยายวรัญญา รับตำแหน่งแทนนะครับรับตำแหน่งแทน พอพ่อใหญ่ ใหญ่วรัญญาท่านเสีย ก็ เนี่ย คุณ คุณพ่อครับคุณพ่อที่จะที่จะของปัจจุบันนี้นะครับ ท่านก็เป็นหมอช้างเหมือนกันนะครับติดต่อกันมาครับมีแต่มีแต่ลูกหลานหมอช้างที่ ที่ที่ที่คลองช้างงานะครับผม แต่ว่าบุญเราไม่ไม่ถึงนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับก็ว่า ลูกหลานของ ท่านเหล่านี้ก็เป็นหมอช้างเหมือนกันเป็นรุ่นต่อรุ่นนะครับ ถ้าพูดว่าถ้าเปรียบเทียบไปแล้วก็คือ พ่อใหญ่ พ่อทวดของผมก็เป็นรุ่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 นที่ผมรู้จักเนาะรุ่นรุ่นแรกดีกว่าพูดว่ารุ่นแรกที่ผมรู้จักดีกว่ารุ่นแรกรองลงมาก็พ่อใหญ่ของ คุณยายวรัญญารองที่สามก็นี่แหละครับ เป็นหมอช้างตายลำดับมาครับท่านเสียแล้วก็ยกตำแหน่งให้ตำแหน่งให้ เนี่ยที่ผมประวัติรู้ทุกวันก็คุณพ่อบุญมานะครับผมสุดท้ายก็คุณพ่อบุญมาที่ผมรู้จักนะครับ นี่คือประวัตินะฮะที่เราอยากได้ช้างงากันนะครับผม แต่ว่า <coughs> เราไม่มีบุญนะครับจะได้เชือกนี้มาครอบครองนะครับผม อันนี้เราประวัติคร่าวๆให้ฟัง <laughs> เนี่ยครับ จริงๆเขาเรียกแสวงนะครับเนี่ย มือจะแหว่งนะครับมือจะแหว่ง
เราฟังทุก
เขาเรียกตาแสวงนะครับ <laughs> โอ้ นี่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผม เลยเราไม่มีคะแนนนะครับเนาะไม่มีคะแนน จะไป ได้มาก็ มาอยู่กับ ลูกหลานของผู้ใหญ่ อีกท่านหนึ่งที่ปัจจุบันนี้นะครับผมแต่ท่านเสียไปแล้วนะครับ ท่านเสียแล้วก็ คุณพ่อบุญมาก็ขึ้นมาครองแทนนะครับ ตำแหน่งหมอช้างนะครับเป็นตำแหน่งหมอช้าง เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมรุ่นสุดท้าย นี่ครับที่ผมได้ได้ประวัติมานะครับที่รู้มานะครับผม มีแต่ลูกหลานนะฮะลูกหลานที่ ตระกูลเลี้ยงช้างเป็นหมอช้างทั้งนั้นนะครับที่ครอบครองงาช้างเอ้ยครอบครองช้างครับผม อันนี้คือประวัตินะที่ผมได้ ได้ทราบมารุ่นของผมนะครับเป็นรุ่นของผมแต่ว่ารุ่นก่อนๆไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ทราบนะครับไม่ทราบแต่ว่า ผมเกิดมาผมก็รู้รุ่นว่าเออนี่เป็น หนึ่ง ชื่อที่
โมดาลาโม
ตาของผม ที่สองก็เป็นตาของคุณยาย ที่สามกันเนี่ยครับ เป็นตาท่านนี้แหละที่ว่า เป็นหมอช้างรุ่นถัดมาก็ คุณพ่อบุญมาครับผมรุ่นสุดท้ายนะครับประวัติ ที่ เอ๊ะทำไมบางท่านบอกเอ๊ะทำไมอยากได้งาอ่างาช้างงาก็ตระกูลเราเป็นหมอช้างนะครับผม คือมันจะเสริมนะครับเสริมบารมีนะครับผม เสริมบารมี นะครับเสริมบารมี แต่เราก็ไม่ได้ครอบครองนะครับ เราไม่ได้ครอบครองแล้วก็ จะมี คุณตาที่ว่า ท่าน ลูกหลานของท่านนี่แหละครับได้ครอบครองก็ดีใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราถือว่า เรา <coughs> เรา ไม่ได้แต่ว่าทุกวันเราก็ได้ พลายขวัญเมืองมาแทน <laughs> มาแทนนะครับผมนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับประวัติคร่าวๆ แต่เชือกนี้ปกติจะได้ของผมนะครับนะจะได้ผมนะครับเชือกนี้ แต่ว่าบุญพาวาสนาไม่ได้ เพราะว่าทำไมถึงได้ เจ้าของก็เจาะจงเลยนะครับผมเจ้าของที่อยู่ภาคเหนือเจาะจงเลยเพราะว่าเขาเป็น อ่าเขาเป็นเพื่อนกับพี่ของ ใหญ่วรัญญาเป็นเพื่อนกันเจ้าของช้างเชือกนี้นะครับ เขาให้เขาขายให้นะครับเอาพูดตรงๆเขาเขาขายให้ กับคุณลุง ผมเรียกต้องเรียกลุงนะครับเนาะเป็นพี่ชายของใหญ่วรัญญา แต่เราก็หาคะแนนไม่ได้นะครับหาคะแนนไม่ได้ช่วงนั้นเรา เราสับสนมากนะครับผม <laughs> สับสนมากเราไม่มีคะแนน เลยไม่ได้นะครับคือว่าบุญวาสนาเราไม่ไม่มี <laughs> ครับผมนี่คือประวัติคร่าวๆครับ เป็นลูกหลานของหมอช้างที่ครอบครองก็ดีใจนะครับดีใจ
ต้องรวมเรื่องนั้นนี่
อ่าดีใจ ครับ ครับก็ เพียงแค่นี้นะครับประวัติ
ก็นี่แค่ดี
ของ พ่อแสวงนะครับเนาะ คร่าวๆนะครับ ช่วยไลค์กดช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อทำคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ในการแจ้งเตือน กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกราบขอบคุณมากครับขอบคุณมากคร
คณะกอันาคณะกอนเน้นนี่นี่ตัวก็ตะปานไว้นี่คันกล้วยตะก้อยี่เปาะยย้อนตะก้อเปาะเด้อ
บ
ตะก้อเปาะนี่ก็เลยคุณกวนง่าย เปาะขาบื้อขาดอกที่กันตะก้อเลยแต่กล้วยกล้วยเปาะกี้กันเราเรารู้สึกว่าจะป่วยแล้ว